กระรอก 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 กระรอกน้อย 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 เขตอภัยทาน ถึงแล้วครับ วัดล้านขวด คณะทัวร์บ่ทันมาเด้อ เอ้า โอ้ย คนขายของขนาด เมรุก็ทำจากวัดล้าน โอ้ย ทำจากกรวด ศาลาพักศพเฮ็ดจากกรวด คนมันจะคน เบิ่งบรรยากาศมันยามเช้า คณะทัวร์ยังไม่มา ก็จะโล่งๆ หน่อย วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่คณะทัวร์จะมาเยอะ บรรยากาศหน้าสิม หรือเจดีย์กลางน้ำ นี่ครับ จุดจะให้อาหารปลาตามอยู่ตรงนี้ โอ้ย เริ่มมาแล้ว ไปเบิ่งข้างหน้ากัน ไปมาเบิ่ง อันนี้เจดีย์บรรจุอิหยังวะ ผมจะพาเข้าไปดู ภายใน โบสถ์ หรือเจดีย์กลางน้ำ นี่ครับ ขวดขวดขวดมองไปทางไหนมีแต่ขวด หลวงพ่อหยกขาวมัน เราซ้ำญาติโยมมาซ้ำคณะทัวร์มันมา เข้าไปดูแบบชัดๆ นะครับ พระครูวิเวกธรรมาจารย์ เจ้าวัดวัดล้านวัดป่ามหาเจดีย์แก้วอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ผู้สร้างวัดล้านขวด ท่านมรณภาพไปแล้ว หรือหลวงปู่ลอดนะครับหลวงปู่ลอด หลวงพ่อหยกขาว เห็นอยากยกนะครับเนี่ย ล้วนๆ แกะสลัก ให้อาหารปลาครับอาหารปลาหิวแล้ว ปลามีแต่ใส่ หาโลขึ้น ปลาดุกปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกมีแต่ไซส์5 โล นกก็มารอกินเลย ปลาดุกพันธุ์อะไรไม่รู้พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะ มาแล้ว โอ้โห โอ้ย เห็นไหม โอ้ย บ่ต่ำกว่า 10 โลนี่ โอ้ย ใหญ่เลยว่ะ โอ้ย ปลามาอยู่นี่เบิด พุ่นน่ะ บ่ต่ำกว่า 10 โลเลยครับนี่ โอ้ย โอ้ย ปลาดุกพันธุ์อิหยังวะ โอ้ย หัวอาหารนำรถกระบะหนึ่งเลยพ่อ พุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย ใหญ่เลย โอ้ย โอ้ย เห็นไหม โอ้โห พระเจ้า ใหญ่มาก โอ้ย 30 50 100 100 โลแน่นอน เบิดซ้ำ อาหาร 2 โล ได้มา 2 โล โอ้ย โอ้ย นี่ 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 โอ้ย ยังกับปลาบึกอ่ะ โอ้ย ใหญ่แฮงว่ะ โอ้ย มันคักจังมันแน่ โอ้ย อยากเห็นปลาตัวใหญ่ครับ ผมว่าน่าจะมี 50 โลขึ้นกิน หัวใหญ่ส่ำหัวคน โอ้ย สุดยอดเลยนะ หัวใหญ่กว่าหัวคน หัวใหญ่กว่าหัวคนแสดงว่าน่าสิตัวใหญ่แบบไซส์ 50 โลขึ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห ซุปเปอร์เลย เจดีย์กลางน้ำวัดล้านขวดครับ โอ้ย้อนแสง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไปทำภารกิจต่อไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวผมไปทำภารกิจต่อไปก่อน สวัสดีครับ